สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เช้านี้นะคะ พ่อบ้านพามาหาเห็ดนะคะ ที่เก็บไปแกงเมื่อวานนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เอาประตูแล้วนะคะ มีประตูปิดเปิด เจ้าโง่มันผูอยู่ โอ้ยบรรยากาศยามเช้านะคะ เขาบอกว่ามันออกแถวเลาะริมริมถนนนะคะ ริมทางเนาะ หาดูสิ อุ้ย ต้นมะม่วงนะคะ โอ้ ยังไม่สุก
มืดแต่คือตามืด
มันมืด แค่นี้บ่ เฮ็ดหยังสันนี่
จาก
โอ้
เฮ็ดอันนี้
คิดว่าเฮ็ดอันขาวดิน โอ้ ป่าทึบแบบนี้มันสิเห็นบ่ แต่ก่อนเคยเก็บกินมะม่วงนะคะ มาปีนี้ต้นมะม่วงหมดอายุ หาดู หาดูแถวนี้ก็ยังไม่เห็นสักดอกเลยนะคะ หรือว่ามันยังมืดอยู่เนาะ มันก็เลยยังมองไม่เห็นมันดำ น้ำแห้งแล้วนะคะ หน้าหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะคะนี่ น้ำในห้วยแห้งเนาะ ไม่รู้ว่ามีปลาอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็เดินไป มุดป่าไป ขอให้ได้เด้อ ขอให้ได้แกง มันยังมืดอยู่นะคะ เห็นปะ อันนี้แต่ แต่ก่อนก็จะเป็นสะพานไม้เนาะ เดินข้ามไปข้ามมานะคะ ใบไม้หนาขนาดนี้มันจะเห็นหรือ ต้นสะอมป่า เห็นบ่ นั่น ไม่เห็นเลยจากดอกเลยบ่ ลองเปิดหาบ้างนู้ลองเอาไม้เคี่ยเคี่ยหาบ้างนู้
บ่เห็น ถ้าเข้าแถวนี้แล้ว ตั้งโคโลเซ่อยู่ถึง
แต่เก่าเนี่ยจักปีแล้ว โอ้เสียง โอ้มีน้ำใส มีปลามั้ย หน่อไม้ออกค่อยมาหาหน่อไม้เนาะ เอฟ ซี ดูสิป่าหน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ หายากนะ เอฟ ซี มัน ใบไม้ปกคลุมหนาแน่นแล้วมันหายากมันไม่เหมือนเห็ด เห็ดปวกเห็ดโคนถ้าเห็ดปวกเห็ดโคนมันดอกสีขาว อันนี้เห็ดผึ้งตับควายมันดอกดำเนาะมันก็เลยมืดครึ้มไปหมดเลยมันไม่เห็น บรรยากาศครึ้มๆฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เห็นน้ำค้าง ตกลงมาเปาะแปะเปาะแปะอยู่นะ นี่ ดูน้ำค้างจากยอดไม้ เออ ได้ยินเสียงป๊อแปะป๊อแปะอยู่ฝนตกหรือเปล่าเนี่ย เจอเห็ดอะไรดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดกินไม่ได้ ใบตองทับถมกันหนาแบบนี้เนาะ เห็ดปวกก็ไม่ออกเนาะ อีกหน่อยก็เห็ดปวกออกแล้ว มันก็น่าจะออกแถวๆนี้นะ เดี๋ยวลองเปิดหาดีๆเนาะ ลองเปิดหาดีๆก่อน ลงมาหาเบิ่งแถวนี้ดู ลงมาสะหาเบิ่งแถวนี้ดู ลองหาดูแถวนี้นะ โอ้ เสียงอะไร เสียงกบหรือเสียงปลา โอ้ เสียงกบ อืม เสียงกบภูเขา น่าจะมาหาปลาเนาะ มาหาซ่อนกุ้งซ่อนปลา โอ้โห มันเคยออก โอ้ ใบตองหนาคัก โอ้ย น่าจะเห็นเห็ดปวกเนาะ โอ้ น่าจะเห็นเห็ดปวกบ้างนะ ป้าเมื่อมีเห็นกะ มันไม่เห็น มันมืด ผักสะพูนะคะ มีแต่ใบงามๆใบใหญ่ๆ เก็บไปกินกับเมี่ยง แกงใส่หมู งามแท้ๆ ในเมื่อดินมันงามเนาะ นี่ แกงใส่หมูหรือว่ากินกับอะไรนะ ดู งามงามงาม ผักกูดนะคะ เก็บผักกูดตามเลาะริมห้วย นี่กำลังป่งยอดงามๆอุ้ยยอดใหญ่อยู่พูน สวนพริกนะคะ พริกกำลังสุก โอ้ พริกขี้หนูเนาะ กำลังสุกดกมากเลยนะคะ นี่จะเป็นสวนคุณป้านะคะ ป้าอันนี้พริกขี้หนูแท้นะคะ ลูกเล็กๆ เม็ดเล็กๆนะคะ ดกมากเลย แต่ใหญ่ๆขาวๆนี่เนาะ